สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้วันนี้ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตสูงสุดนะครับเนื่องจากว่าน้ำจากโดยรอบนั้นจะไหลมาเติมในพื้นที่รวมไปถึงวันนี้ในพื้นที่บางจุดยังมีฝนตกต่อเนื่องนะครับแต่ว่าดีขึ้นกว่าช่วงหลายวันที่ผ่านมาโดยวันนี้มีการคาดการณ์ครับว่าระดับน้ำนั้นอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตรครับตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมาท่ามกลางสำคัญที่สุดตอนนี้คือการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เพราะว่าจากคลิปหลายคลิปที่ปรากฏในโลกออนไลน์เสียงร้องขอความช่วยเหลือยังคงดังระงมอยู่ในพื้นที่ครับ ที่เพจฝันดีฝันเด่นใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับได้อธิบายให้เห็นสถานการณ์น้ำล่าสุดในพื้นที่ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมาพบว่าน้ำเริ่มท่วมถนนหลักสายหนึ่งก็คือเส้นลพบุรีราเมศแล้วนั่นหมายความว่าปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิมเพราะเมื่อวานนี้ถนนเส้นนี้ยังไม่จมน้ำและขณะนี้ทีมงานของฝันดีฝันเด่นยังเข้าพื้นที่ตัวเมืองหาดใหญ่ไม่ได้ครับ
เมื่อคืนผมจะวิ่งมาได้ตรงนี้ฝั่งนู้นคือไม่ได้แล้ว นั่นแสดงว่าในตัวเมืองหาดใหญ่เนี่ย น่าจะมีปริมาณน้ำเยอะขึ้นอีกเยอะเลย
พร้อมกันนี้ครับยังระบุถึงปัญหาเรื่องของศูนย์อพยพโดยระบุว่าตอนนี้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชัดเจนได้แล้วครับเพราะเมื่อกู้ภัยช่วยเหลือประชาชนออกมาก็ต้องเคว้งต้องออกมาตากฝนทำให้เกิดความวิตกกังวลมากไปกว่าเดิมส่วนสภาพฝนในขณะนี้มีฝนตกอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเป็นการตกในลักษณะคือตกเบาสลับหนักอยู่ ส่วนเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับ ถูกระบุว่าอยู่ในพื้นที่ถนนราชอุทิศอำเภอหาดใหญ่เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากทุกทิศทางเมื่อมีเรือผ่านเข้ามาในพื้นที่ครับ
โอ้ ดูเสียงชาวบ้าน พี่จอดก่อน โอ้ โอ้ฝั่งนู้นก็เรียก คนลุกอ่ะ
เส่วนผู้ใช้ Facebook ชื่อปาซียะเถาะซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ครับในโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ล่าสุดก็ได้เผยแพร่นาทีที่เฮลิคอปเตอร์ได้มารับตัวผู้ป่วยอาการวิกฤตไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมอหรือโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับเนื่องจากว่าที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ไม่มีไฟฟ้าใช้พร้อมกับระบุว่าขอให้ทั้งคนไข้และเจ้าหน้าที่ปลอดภัย ส่วนภาพนี้ครับเรียกว่าสะเทือนใจทั้งประเทศ ภาพนี้ครับภาพในห้อง เอ็น เอ็ม ซี ยู หรือหอผู้ป่วยทารกแรกเกิดกึ่งวิกฤต ก็จะเห็นว่าต้องใช้ไฟฉายเปิดส่อง นะหลังจากที่โรงพยาบาลเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ คุณปาซียะระบุบอกว่าพ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงเราจะดูแลอย่างดีถึงไฟไม่มีน้ำไม่ไหลเราจะดูแลพวกเขาอย่างดีเราดูแลคนไข้เปรียบเสมือนลูกตัวเองคนหนึ่งพวกเด็กๆมีความอดทนมากๆไม่งองแงเลย นี่ฮะ ภาพในพื้นที่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ หอผู้ป่วยทารกแรกเกิดกึ่งวิกฤต ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับนายพัฒนาพร้อมพัฒน์ ล่าสุดก็เปิดเผยบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาสามารถกู้ไฟฟ้าในโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้แล้วส่วนหนึ่งแต่ยังไม่เสถียรเมื่อเช้าที่ผ่านมายังมีติดติดดับดับอยู่บ้างนะครับขณะนี้ยังคงต้องเดินหน้าย้ายผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลมอแต่ว่ายังไม่สามารถระบุตัวเลขผู้ป่วยที่แน่ชัดได้เนื่องจากว่ายังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล ขณะที่การเข้าไปช่วยเหลือ ของคุณเปิ้ลนาครศิลาชัย ก็จะมีคลิปนี้ปรากฏออกมาเพราะว่าคุณเปิ้ลนาครถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา แล้วก็พูดชัดเจนบอกว่าเกินกำลังที่ตัวเองจะช่วยแล้ว หลังจากเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านทำให้เจ็ตสกีของตัวเองเนี่ยพังแล้วก็กลายเป็นผู้ประสบภัยติดอยู่บนหลังคาเช่นเดียวกัน จากนั้นได้รับการช่วยเหลือจากทหารครับ โดยคุณจูนภรรยาของคุณเปิ้ลระบุบอกว่าสถานการณ์นั้นหดหู่มากทางทีมเปิ้ลจะรีบกลับไปรับแน่นอนขอให้รอก่อน
เราไม่สามารถช่วยคนได้ เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว คนเยอะมากตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องต้องการออกจากบ้าน
เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา พี่พี่
ผู้ใหญ่ดูอ่ะ อ่ะพี่ ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบนี้โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอกำลังเราไม่พอได้ไหม
กำลังเราไม่พอ
ทุกคนต้องการตอนนี้ทุกคนต้องการมัน ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
เนี่ยครับทุกคนต้องการความช่วยเหลือระหว่างที่ล่องไปเพื่อเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวเองก็ประสบเหตุด้วยนะฮะ แล้วก็ จะได้ยินเสียงคนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ซึ่งอย่างที่คุณจูนภรรยาของคุณเปิ้ลบอกว่าสถานการณ์นั้นหดหู่มาก คุณเปิ้ลก็บอกชัดเจนบอกว่าเกินกำลังที่ตัวเองจะช่วยเหลือแล้ว แต่ว่าล่าสุดครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาประมาณสักเก้าโมงเช้าเนี่ยครับ คุณเปิ้ลนาคอนอัปเดตบอกว่าวันนี้เจ็ตสกีจากสมาคมกว่า ยี่สิบ ลำพร้อมแล้วขอให้แจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาได้เลย ขณะที่ทางด้านนายเฝาซีล่าเตะครับซึ่งระบุว่าเขาเป็นชาวอำเภอจะนะ บอกอยู่ในพื้นที่ประสบภัย เขียนจดหมายเปิดผนึกถึงนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีระบุบอกว่าท่ามกลางสถานการณ์นี้แม้ประเทศไทยมีโครงสร้างการบริหารจัดการภัยพิบัติระดับท้องถิ่นแต่ความจริงต้องยอมรับว่าหลายพื้นที่เผชิญกับเหตุการณ์ที่เกินขีดความสามารถของผู้นำท้องถิ่นอย่างสิ้นเชิง การปล่อยให้ท้องถิ่นจัดการตามลำพังในภาวะที่ไฟดับ น้ำท่วมสูงถนนทุกสายถูกตัดขาดการสื่อสารก็เป็นศูนย์ นี่คือการผลักประชาชนให้เผชิญกับชะตากรรมด้วยตนเองอย่างไม่เป็นธรรมและเป็นความล้มเหลวของรัฐอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในฐานะนายกรัฐมนตรีท่านมีหน้าที่และอำนาจโดยตรงในการสั่งการให้เกิดมาตรการฉุกเฉินที่เป็นระบบรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แต่สิ่งที่ประชาชนเห็นในขณะนี้กลับเป็นเพียงการลงพื้นที่ที่เน้นภาพลักษณ์ถ่ายรูปการเดินตรวจน้ำท่วมซึ่งไม่มีผลต่อการช่วยชีวิตผู้คนที่กำลังรอความช่วยเหลืออยู่บนหลังคาบ้าน และที่สำคัญรัฐบาลต้องหยุดปล่อยให้ประชาชนเดาเอาเอง ว่าพื้นที่ใดปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย ต้องจัดทำระบบข้อมูลกลางที่ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงได้จริงแบบเรียลไทม์ ระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นจุดที่ถนนถูกตัดขาด สถานะของไฟฟ้าสถานะของน้ำประปาเส้นทางอพยพที่ยังใช้งานได้รวมไปถึงจุดรับส่งผู้ประสบภัย ข้อมูลเหล่านี้ต้องถูกอัปเดตอย่างต่อเนื่องและประกาศผ่านทุกช่องทาง ประชาชนกำลังตกอยู่ในความเป็นความตายและสิ่งที่พวกเขาได้รับกลับเป็นความเงียบเป็นความล่าช้าและการให้ท้องถิ่นรับผิดชอบเพียงลำพัง สุดท้ายเรามีรัฐบาลเพื่อจัดการบริหารประเทศรวมถึงภัยพิบัติไม่ใช่ผลักภาระให้กับอาสาสมัคร